ไม่รู้เรื่องแบบใครส่งมามัน
การจะเป็นเวลา 17:30 น.นะครับ ก็ คล้ายๆกับรอบที่แล้วนะครับ โดยท่านป้องกันจังหวัดก็จะกล่าวรายงานนะครับ ท่านประธานในพิธีก็จะกล่าวเปิด ตรงหน้าคนจะหัก ยก
เรียนท่านธนนท์ ปรพิพาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้แก่ ยาเสพติด ค้ามนุษย์ ครอบครองและพกพาอาวุธปืน การพนัน การดำเนินการติดตามเข้าถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 เป็นช่วงเทศกาลในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการ โรงแรม 2567 จังหวัดจึงได้บูรณาการหน่วยงานที่และดำเนินการตามกฎหมาย เพื่อให้การประกอบกิจการเกิดบริการ ห้ามบุคคลที่มีอายุต่ำกว่ากฎหมายกำหนดเข้าใช้บริการ ห้ามนำอาวุธปืนห้ามกระทำผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์รวมทั้งก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญทางเสียงแก่ผู้อยู่อาศัยชุมพรสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพร ปฏิบัติการตามนโยบายจัดระเบียบสังคม และปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดชุมพร เพื่อบังคับใช้กฎ
ท่านผบ.ร้อยนะครับท่านผู้ช่วยป้องกันจังหวัดท่านปลัดอำเภอ พี่น้องอส ก็ ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องถึงเป็นหลัก ประกอบกับกระทรวงมหาดไทยปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับจึงได้ให้ชุดหน่วยได้ร่วมกันนะครับเป็นประกอบเป็นชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมนะครับก็จากที่เราเห็นตามหน้าข่าวนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไทยตรวจตาสถานบริการสถานประกอบการนะครับจังหวัดเราเนี่ยมี ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นสถานบริการ คล้ายสถาน
นะครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว เราไปรอด้านหน้าแล้วเดี๋ยวมาวางแผนกำหนดการว่าเราจะไปที่จุดไหนอะไรยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ
ในแถวนะครับ ตามที่กำหนดการนะครับ แถวตรง เชิญที่รถนะครับปล่อยขบวนรถเริ่มแถว
เดี๋ยวก็ฝากทางนี้ครับ
รอตรงนี้เชิญหัวหน้าหน่วย
ปัจจุบัน 20.02 ใช่ค่ะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่หนักตาม เพราะว่ามันจะ delay สัญญาณ GPS มันจะ delay ค่ะประมาณ5 นาทีค่ะ อันนี้คือรถเฉพาะคันโมเดล1584รถมันจะ delay เพราะมันซ่อมโดยดาวเทียม
ไหนพนักงานอยู่ไหน
มาอีกเลยมานี่
จะเดินบังจริงไหวบ้างนี่มั่งเท่านั้น